โอ้ย จะตีนะ
หนูของเห่ากะ
บ่มีหมามีเสียง มีแต่หมาปากคือ
ปากคือเบิด หนูสะเดาะสะดิ่งกะ ชื่อหยัง
โอ้ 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 สิถึงแล้ว โอ้
อีดามี่กะ โอ้ย
ว้าว แง่หมา มีแต่หมามาเนี่ยนี่ โอ้ย นี่ลูกชายข่อยผู้เดียว นี่ลูกชายข่อยนะ เนี่ย เนี่ย
โอ้ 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 จะกัดกันนะ
โอ้ย โอ้ย ลูกชายข่อยผู้เดียว เอ้า ตายให้ลูกชายข่อยผู้เดียวเนี่ย ดูนะ เอาไปแล้ว
เอา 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 เอาแม่ เอา ออกแม่นะ อีตนมัน ไอ้แหละ อีตนมัน
อีตนหยัง
อีตนหนูนะ
ตายเลย
อ๋อ หนูตายแล้ว อย่าดราม่านะทุกคน หนูหันตายแล้วทุกคน
หนูตายแล้ว
หนูตายแล้ว
เนี่ย เนี่ย
อย่าให้กินเด้อ ออกมาเด้อ
บ่กิน เฮานี่ เฮา เฮา เฮาตีเฮา
ได้หยังกันนี่ฮะ
เฮาตีเฮา เฮาเร็ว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  ตีมันไปแล้ว นางตีมันไปแล้ว พูด พูด
ตีบสะเดาะสะดิ่ง